ประวัติลึกลับ เรือผีแมรี่เซเลสต์ เรื่องราวที่น่าขนลุก ในปี ค.ศ. 1872 เรือพาณิชย์ชื่อแมรี่เซเลสต์ถูกพบลอยอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก โดยไม่มีใครอยู่บนเรือ แต่สภาพเรือยังคงสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรืออุบัติเหตุร้ายแรง กัปตันเบนจามิน บริก พร้อมลูกเรือเจ็ดคน และครอบครัวของเขา หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บนเรือยังมีเสบียงอาหารที่เพียงพอสำหรับหลายเดือน รวมถึงทรัพย์สินของลูกเรือยังอยู่ครบ แต่ไม่มีร่องรอยของผู้คน ปริศนาที่ยังไขไม่ออก ไม่มีสัญญาณการโจมตีของเรือโจรสลัดหรือภัยธรรมชาติ เรือถูกพบบริเวณที่ห่างไกลจากเส้นทางเดินเรือปกติ มีเพียงเรือชูชีพที่หายไป ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าลูกเรือรีบหนีไปด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ไม่เคยพบตัวพวกเขาอีกเลย ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 1. การโจมตีของสัตว์ประหลาดทะเล บางคนเชื่อว่า สัตว์ทะเลลึกลับเช่นปลาหมึกยักษ์อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง 2. การระเบิดของแอลกอฮอล์ เรือบรรทุกถังแอลกอฮอล์ดิบจำนวนมาก ซึ่งอาจเกิดการระเหยและทำให้ลูกเรือคิดว่าจะเกิดการระเบิด จึงหนีออกจากเรือ 3. ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มีการกล่าวถึงสามเหลี่ยมปีศาจ หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ลักพาตัวลูกเรือไป 4. การกบฏหรือฆาตกรรม มีทฤษฎีว่าลูกเรืออาจเกิดความขัดแย้งและลงมือฆาตกรรมกันเองก่อนหนีไป ความลึกลับที่ยังคงอยู่ แม้จะมีการสืบสวนและการศึกษาเพิ่มเติมในศตวรรษต่อมา แต่เรื่องราวของแมรี่เซเลสต์ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ไม่มีคำตอบชัดเจน เป็นเพียงแรงบันดาลใจให้กับหนังสือภาพยนตร์และสารคดีเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับมากมาย